พี่น้อย ลืมกินกาแฟ
20 บาท
ขายป่ะ กาแฟอะไรก็ได้
ค่ะ เก่งเนี่ยถ้าทำนี้เหมือนบ้านเราเลย
แล้วทำน้ำไหม
เออเดือนเนี่ยไปเลี้ยงไงฮะ
ไหนเห็นไม่เต่า
เปลี่ยนทำไม ไม่ระเบิดหรอก
ไข่มุกด้วยอุ้ยโทษโทษค่ะ
อะไรครับ
แยงเท่าไหร่ แล้วอย่างเตาก็ใหญ่
รู้จักต้องมาถ่ายตรงนั้นเนี่ยป้ายอ่ะ
ด้วยใช่ปะอาจารย์มันจะไปดูเรือ เพราะไม่งั้นมันย้อนไปย้อนมา
เออ
เพราะว่า
เออใช่
ไอ้ทางแยกมันแยกเห็นป่ะ
แยกเมื่อกี้อ่ะเออเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายไปแสมสาร
พ่อ เอาอันนี้มาถ่ายดีกว่าถ่ายวิดีโอ
เขาติ๊นจะถ่ายแล้วถ่ายเขาถ่ายแล้ว
เฮ้ยน้องกรณ์น่ะ
ไปไหนไปดูอะไร
กรณ์
ในนี้มันเย็นเลย
ป๊อป ป๊อปถ่ายมั่งป๊อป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 ถ่ายมั่ง
กินปลาทูไหม
ตรงนี้ไม่มีเต่า
ไม่เต่าหายไปหมดแล้วเต่าไปอยู่นู่น เอาเรา
มอสระวังงับนิ้วนะ นั่นแหละอันไหน
อุ้ยตัวเบลอเลย ตัวเดียวกันเนี่ย
เออ
วันตักเลย
ไหนมอสเคยเห็นไหม ตัวใหญ่เห็นไหมฮะ เนี่ยมอสเดี๋ยวมันก็โตวะถ้าตัวนู้นอ่ะ
เอากลับไปเลี้ยงบ้าน
อันนี้น่ารักป้าแมว
อันนี้เต่า
ซื้อไปใส่ตู้ปลาแล้วสักตู้เอ้ยตัวดีไหม มันก็น่ารัก
หวานมันๆเพราะมันทอดครับถ้าอันนี้หวานหอมเพราะมันปิ้งครับ แล้วก็อันนี้รสเค็มปิ้งครับคละกันได้3 ห่อ 100แล้วแต่ชอบครับ
เราไปหนู ไปโรงพยาบาลในเต่า ขับเต่า
ก็ระวังหงายนะ
หนูมาด้วยหนูมาด้วย
มันดำ
ป๊อปป๊อปถ่าย พ่อแม่ลูกหน่อยดิ ถ่ายแล้วส่งไลน์ได้เปล่า
มีน้ำเปล่าข้าวได้ไหมคะถ่ายไปแล้วใช่ไหม
ถ่ายไว้พ่อดู พ่อดู
มันดำอยู่แล้วนะ ดำแล้ว
ถ่ายรูป
โอ้โห
ซื้อใหม่ ทำไมอ่ะ ทำไมไม่ให้กินล่ะ
ไหนเลยดิ
มืดไม่สว่าง
แม่เดินไม่ไหว เอาแม่ลงมา
เอาแล้วสตาร์ทรถหรือเปล่า หาวุฒิแล้วสตาร์ทรถหรือเปล่า